อ่ะโอเคนะครับ วันนี้ผมจะรวบรัดให้สั้นกว่า คลิปที่แล้ว เพราะว่าคลิปที่แล้วมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับคนที่ถือศาสนา ผมพูดยาวไปหน่อยนะครับ วันนี้ผมจะพูดเรื่องเกี่ยวกับอาการของ dejavu หรือว่า มันมีหลายมิติมากที่ผมจะพูดวันนี้นะครับ พอดีผมไปเจอศัพท์ตัวหนึ่งใน ที่เขาใช้นะครับ ดันเป็นศัพท์ตัวเดียวของโปรเจกต์ที่ อีลอน มัสก์นะฮะ ใช้ก็คือ เป็นตัวคล้ายๆนะคล้ายๆ แต่ว่า อันนี้มันเหมือนกับ ผมคำว่า prosthetics เนี่ย หรือ neuroprosthetics เนี่ย มันดันไปคล้ายกับคำคำหนึ่ง ที่เขาอธิบายความหมายของอย่าง เรื่องของ dejavu นะครับ ขออนุญาตนะฮะ อันนี้จากวิกิพีเดียเลยนะ เดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะ กล้อง เพราะมัน โอเค neurological นะฮะ anomaly นะฮะ ซึ่ง ไอตัวเนี้ยเขาบอกว่า medical disorder นะฮะ ก็คือการรักษาผู้ป่วยที่มี ไม่ค่อยมีศักยภาพทางด้านร่างกายนะครับ แล้วก็สมองนะเขาบอกว่า เขาจะใช้วิธีการใช้ electrical discharge นะฮะ ซึ่งมันตรงกับ proposal อาจจะเป็น proposal ก็ได้ หรืออาจจะเป็น research ในของปีที่แล้ว ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าคือ อย่างที่เห็นเอกสารมันบางมากนะ จริงๆ research มันต้องหนากว่านี้นะครับ เหมือนกับE เท่า mc กำลังสองของไอน์สไตน์ก็คือถ้าคุณไปอ่านต้นฉบับเนี่ยมันมีหลายร้อยหน้าเหมือนกันนะ ที่เป็นภาษาเยอรมันนะครับ เอาล่ะ ทีนี้เนี่ย ทำไม มันมาอยู่ในหมวดของ dejavu นะฮะ เขามีหลายทฤษฎีมาก อันนี้ผมพูดสรุปให้ฟังเลยกันนะ ที่ผมถือเอกสารนั้นเนี่ยผมไม่ได้ปริ้นมั่วๆนะครับ ผมไม่รู้จะ reference ยังไง เพราะว่า เวลามันน้อยมากนะฮะ ก็ เราแบ่ง dejavu ได้หลายประเภทเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นการรับรู้นะฮะ คือในเชิงศาสนาก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับ การเห็นภาพในอนาคต การย้อนอดีตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นความทรงจำในวัยเด็กที่ คนส่วนใหญ่คนจะลืมได้ แต่ก็ไม่สามารถลืมได้นะครับ อาจจะเป็นภาพย้อนกลับมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ในเชิง เชิงวิทยาศาสตร์แล้วกันเนาะ มันเป็นเรื่องของสมองนะครับ แล้วก็ ประจุไฟฟ้าในสมองที่มีอยู่ในร่างกายของทุกคนนะครับ ผมอาจจะใช้ศัพท์ค่อนข้างออกแนว ศาสนาที่อิงไปทางวิทยาศาสตร์หน่อยหนึ่งนะฮะ บางคนก็ฝันเห็นล่วงหน้านี่จะเยอะมากนะครับ ส่วนตัวประสบกับ dejavu ไหมก็ คงต้องใช้ผมว่ามันเป็นเซนส์นะครับ คือบางทีเรารู้สึกว่าเราทำอะไรเนี่ยมันจะมีช่วงที่เราสามารถตัดสินใจได้ถูก กับช่วงที่เรา ตัดสินใจได้ผิด คือมันไม่สามารถ accurate ได้ขนาดนั้นนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตอนที่ผม ตอนเด็กๆผมเป็นลมชักเนี่ยผมช็อตไฟฟ้าหรือเปล่านะผมจำไม่ได้ แต่เหมือนหมอจะ จี๊ดไปทีหนึ่งเหมือนกันนะครับ นะ ก็ ลมชักเนี่ยก็รู้สึกว่าจะตรวจ ไม่ได้ตรวจสมองตรวจหัวใจแทน นะฮะ เอาล่ะ ทีนี้เนี่ย อ๋อไม่มีอะไรครับข่าว พอดีข่าวพวก ขายพลอย <laughs> ที่ผมมานั่งเป็นให้ดูเนี่ย อย่างที่ผมบอกก็คือว่าถ้าอีลอน มัสก์สามารถ ใช้เขาเรียกว่า medical disorder จำพวกไฟฟ้าเนี่ยผมรู้ว่ารูปไฟฟ้า จี้เข้าไปในสมองเนี่ย ก็คือโดยใช้พวกการเย็บพวกนี้นะครับ เนี่ย เย็บนะฮะ อันนี้ผมเคยให้ดูแล้วตั้งแต่ EP ที่แล้วนะ ผมไม่ให้ดูอีกแล้วนะ ไปหาอ่านเอาเองใน Neutral Link Elon Musk search เข้าไป ไปดูเรื่องของ paper เจอแจกฟรีให้อ่านฟรี โหลดมา ปริ้นมา <laughs> นะ จบนะครับ เรื่อง Elon Musk นะฮะ ทีนี้เนี่ย เรามาวิพากษ์กันดีกว่าว่า ถ้า ในหมวดของ dejavu พูดถึง medical disorder ก็คือการใช้ไฟฟ้าของ Elon Musk เนี่ย จี้เข้าไปที่สมอง ปื๊ดปื๊ดปื๊ดเพื่อเพิ่มความเป็น ผมขอใช้คำว่า genius แล้วกัน หรือเพื่อ medical เพราะว่าอะไร เพราะว่าบุคคลที่ รู้อะไรมากกว่าชาวบ้านเขาเนี่ย จะสามารถจดจำได้ อย่างที่ผมว่าคือจดจำเรื่องในอดีตได้ นั่นหมายความว่าความจำเขาต้องดีขึ้น ถูกไหมฮะ อันนี้คือความเป็นไปได้ของ dejavu นะครับ dejavu ไม่ใช่ว่าเหตุการณ์ซ้ำอย่างเดียวนะ มันเป็นเรื่องของอดีต อดีตเลย อดีตแบบอดีตเลยก็มีเหมือนกันนะฮะ ในความหมายของผมนะ ในความหมายที่ผมตีความหมายนะ ว่าเนี่ยผมไม่แคร์ว่ากล้องมันจะเห็นหรือเปล่านะ medical ก็คือการรักษานะครับ genius ก็คือพวกอัจฉริยภาพนะฮะ พวกนี้เนี่ยบางที ผมเห็นสังเกตหลายรอบแล้ว พวกอุบัติเหตุเนี่ยชอบออกข่าวผมไม่รู้ข่าวจริงข่าวปลอมก็คือรถชนปุ๊บจากเด็กที่ไม่ประสีภาษาเกรดก็ไม่ดีรถชนปุ๊บผ่าตัดสมองปุ๊บกลายเป็น genius อยู่ๆก็เขียนแบบเครื่องบินได้ ถูกไหมฮะ ไปหาเอาเองนะ ตามข่าวมาสักพักละ ผมคงไม่ปริ้นให้อันนี้เป็น reference นะครับ ขออนุญาตนะ ชอบกันเหลือเกินนะชอบ reference นะ ชอบมากเลย อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ อ่ะโอเควันนี้พูดรวบๆเลยแล้วกัน เฮ้ยเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นอันนี้เป็นสาเหตุของ dejavu นะครับ ก็มีหลายสาเหตุนะฮะเป็นเรื่อง medical ล้วนๆก็คือพวก สายสุขภาพนะฮะพวกอะไรพวกนั้นพวกหมอ อ่ะ ทีนี้พอเรา genius ปุ๊บเนี่ยเรารู้แล้วว่าเราควรทำอะไรถูกไหมมันจะเป็นสัญชาตญาณอย่างนี้เขาเรียก instinct นะฮะ instinct นะครับกับเรื่องของmemory ผมแบ่งเป็นอย่างนี้เลยนะ applying อันนี้คือสัญชาตญาณความจำ ประยุกต์ใช้ innovation นะครับ ผมแบ่งประเภทของบุคคลอัจฉริยภาพแบ่งเป็น instinct คือคนที่ใช้สัญชาตญาณในการตัดสินใจต่างๆ ผมไม่พูดแล้วกันนั่นคืออะไรนะโอ้ ไหนไหมพอไม่พูดอธิบาย <laughs> อ่ะ memory ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับ IQ นะฮะ IQ นะครับ IQ applying จำเป็นพวก นึกถึง สิ่งที่เราต้องใช้แต่ไม่ได้แปลว่ามันเหมือนกับพ่อค้าคนกลางe-commerce นะครับ e-commerce อาจจะเป็นเรื่องของไอเดียแล้วบังเอิญไปเจอกับการตัดสินใจ ที่ชาญฉลาดไปเจอกับเพื่อนที่เก่งแล้วก็ไปเปิดเว็บไซต์ที่ยังยิ่งใหญ่อะไรอย่างนี้นะฮะ สุดท้ายคือ innovation อันเนี้ย ผมไม่ได้พูดถึงเทคโนโลยีอย่างเดียวหมายถึง traditional เนี่ยคำเนี้ย ถามว่าพันกว่าปีที่แล้วก็เป็น traditional ไหมร้อยกว่าปีที่แล้วก็เป็น traditional นั่นหมายความว่า traditional คือสิ่งที่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ถูกไหมฮะ พออยู่ในของ history historical แล้วกันเนาะ historical แปลว่ามันสำคัญ ไม่ใช่ไม่สำคัญนะมันเป็นเรื่องอาจจะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องอาจจะเป็น true อาจจะเป็น false หรืออาจจะเป็นผสมปนเปกัน ถูกไหมฮะนั่นหมายความว่ามันเป็นเรื่องที่อย่างน้อยมีคนสนใจ นะครับ innovation ผมไม่พูดถึงแล้วกันทุกคนต้องอยากรู้อยู่แล้วนะว่ามันเป็นยังไงนะฮะทีนี้มาเรื่องของ medical disorder พูดไวๆนะ แล้วผมอัดทิ้งไว้ ผมก็ไม่รู้ว่าวันไหนผมจะกลับมาดูอีกทีหนึ่งนะ อันนี้คือการรักษาทางสมองก็คือสภาพของสารเคมีในสมองด้วยนะครับ รวมถึง เรื่องถึงทุพพลภาพนะครับ เรื่องของการขยับร่างกายพวกที่เป็นอัมพาตอัมพฤกษ์อะไรเงี้ยอันนี้ก็ใช่นะ เพราะว่าสมองเนี่ยมันมีส่วนสำคัญ เพราะว่ามันเป็นตัว เขาเรียกว่าแบ่งประสาท ทุกอย่าง ผมรู้แค่นี้แหละผมไม่บอกนะเส้นเลือดชื่ออะไรไม่เอานะไม่เอานะ ผมไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นเนอะ ไม่ต้องขนาดแบบโอ้สมองซ้ายไม่เอาไม่เอา ผมไม่มีตัวนี้ครับผมไม่มีตัวนี้ขอโทษด้วยนะผมไม่มีตัวนี้นะ applying ก็ innovation instinct นี่ก็ instinct ก็ไม่รู้นะ ก็อาจจะไม่มีก็ได้บางทีก็งกๆเงินๆเหมือนกัน <laughs> เฮ้ยเนี่ยคำว่า genius อะผมยังไม่เรียกตัวเองว่า genius นะครับแต่ผมเป็นประเภทที่ อ่ะ พูดถึง dejavu ต่อดีกว่าเนาะ ไม่พูดถึงตัวเองละเดี๋ยวกลายเป็นว่าให้ความสำคัญตัวเองมากเกินไป ทีนี้เนี่ย dejavu จะมีเรื่องของอดีตที่ผมบอกใช่ไหมฮะ instinct นะฮะก็คือการตัดสินใจที่ชั่วพริบตาคือจะเป็นเหมือนกับว่า1วินาทีที่แล้วควรจะทำอะไร นะฮะก็คือเหมือนกับกึ่งกึ่ง future นิดนึงนะ future นิดๆนะ future ไม่ใช่ Future Park นะ อันนี้ผมพูดในเชิงแบบ แล้วก็เป็นเรื่องของ future นะครับ ไม่ใช่ future board ด้วยนะฮะ อ่ะ ความเสี่ยงที่เกิดขึ้น ของโปรเจกต์ของ อีลอน มัสก์เนี่ย ก็คือว่า ทีนี้เนี่ย การที่เราใช้ไฟฟ้าเนี่ยเข้าไปในสมองเนี่ย ความเสี่ยงมันก็สูงนะครับมันไม่ใช่ว่าเทคโนโลยีที่จะให้ใครยอมรับง่ายๆนะครับคุณอาจจะประสบความสำเร็จในการทดลองหนูแล้วนะฮะในปีที่แล้ว แต่ไม่ได้แปลว่า มันจะใช้กับคนได้ทุกครั้ง นะครับ มันคงไม่มีใครยอมขนาดนั้นนะครับผมเชื่อว่าการแข่งขันทางความรู้หรือว่าการศึกษาหรือ education นะครับ education เนี่ย มันยังไม่ โทษนะครับผมไม่ได้ดูถูกแต่ผมยังต่อให้เมืองนอกเลยก็ยังไม่สูง ขนาดนั้น ที่เราจะเรียนรู้กันไม่ได้ ผมใช้คำนี้ดีกว่ามันจะได้รู้สึกว่าทุกคนทำได้นะครับแต่ว่ามันมีเรื่องของ time สิ่งที่แลกเปลี่ยนคืออะไร คือ time เข้าไป ถูกไหมฮะ fees เข้าไป ฟรีไม่พอ connection ถูกไหมฮะ เออ อ้าว นี่เรื่องจริง ทุกอย่าง time face connection life span ก็ใช่นะ แต่ life span เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าสิ่งวงจรชีวิตที่เหลือก็น่าจะอยู่ที่ time มากกว่าเนาะ อะไรอีกดีเนาะ community ก็ได้นะ พวกนี้ก็จะเป็นพวก popularity เราไม่น่าพูดถึงมันอยู่แล้วนะ <coughs> พักไปก่อนนะ พวกนี้พูดเก่งนะครับ พูดเก่งพูดแล้วมีคนฟังนะ ทีนี้เนี่ย พูดถึง education มันไม่สูงมาก นั่นหมายความว่า ไอ้โปรเจกต์ตัวเนี้ยที่เขาจะมารักษาเนี่ย คือเขาวางแผนมาดีมากว่าเขาจะเป็นเหมือนกับ medical disorder แต่ในยะอ้อมๆเนี่ยการที่พัฒนาองค์ความรู้ของสมองคน มันจะเป็น genius ให้ได้นะครับ ซึ่งมันมีนัยยะแฝงอยู่ ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มี USB มาเสียบข้างหลังแล้วก็ดึงออกเลยอะไรเงี้ยไปทำให้สมองมันเครียดกว่าเดิมเนี่ยมันบางทีถ้ามันเป็นเรื่องของการถ่ายโอนข้อมูลเหมือนกับว่าเราตอนเด็กๆเราก็ยังโทษนะฮะสมัยผม1 บวก 1เท่ากับ2ถ้าเป็นสมัยผมเด็กๆก็อาจจะจำไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบความรู้ที่มันเร็วมาก แล้วมันฟึบฟึบเข้ามาในสมอง brain คือคุณต้องนึกถึงไอ้ตัวนี้ด้วยฮะเรื่องของสภาวะจิตใจ ว่าเขารับไหวไหม คุณนึกถึงว่าคอมพิวเตอร์มันก็เป็นแค่คอมพิวเตอร์ แต่มันก็มีเรื่องของสมัยก่อนก็มีเรื่องของความร้อนนะครับ บางคนรับได้ บางคนก็รับไม่ไหว คนเราเกิดมาไม่เหมือนกัน ทุกคนมีความเป็น unique นะครับ เราไม่ได้โง่ no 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 เลิกด่าคำว่าโง่คุณ บางคนใช้คำว่าโง่เนี่ยก็คือในยะอะไรรู้ไหมหนึ่ง สมมติว่าเราเอาส้มตำถาดหนึ่งไปเสิร์ฟให้กับคนอีสาน นะครับ เต็มจานเลย เขานั่งโต๊ะอยู่ แล้วเขาก็สั่งด้วย แล้วก็ถามว่าเนี่ยส้มตำใช่ส้มตำจริงหรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้เขาเรียกว่า อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ มึงกวนตีนละ นะ อยากมีเรื่อง นะครับ รู้อยู่แล้ว แต่ก็ยังถาม อันเนี้ยสำหรับผม